สวัสดีค่ะ Nichapha จันยศนะคะ อายุ 53 ปี เปิดร้านค้าขายของเบตเตอริดแล้วเกิดโควิดระบาดหนัก แล้วก็ ตอนนี้เลี้ยงลูกด้วยนะคะ ก็เลยไม่มีรายรับออกมา ก็เลยทำธุรกิจอินดีมค่ะ ตอนนี้ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่ Nichapha มาเจอธุรกิจอินดีมวันนี้จะมาขอแนะนำผู้บริหารของอินดีมนะคะ คุณก้องอัครรัตน์นิติพลเป็นประธานผู้บริหารอินดีมเชี่ยวชาญด้านการบริหารก่อนหน้านี้คุณก้องเป็นพิธีกร และเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน บริษัทมัชรูมกรุ๊ป รายการก้องสตอรี่ คุณก้องได้สัมภาษณ์นักธุรกิจ SME มากมาย มากกว่า 2,000 คนนะคะ คุณก้องมองเห็นโอกาสว่าถ้าได้เชิญเจ้าของแบรนด์ ต่างๆมาเป็น partner ในบริษัทอินดีมทำให้บริษัท SME และมีเจ้าของแบรนด์ต่างไป ได้ขยายฐานลูกค้า มียอดจำหน่ายจำนวนมากค่ะ คุณก้องมองเห็น แนวคิดเหล่านี้และได้ก่อตั้งบริษัทอินดีมเพื่อช่วยเหลือคนในการทำธุรกิจ คุณก้องมีความรู้ความสามารถนะคะ ได้รับความเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจจากธุรกิจมากมาย คุณก้องมี connection ที่ดี คุณก้องจับมือผู้บริหารทั้ง 4 ท่านในการก่อตั้งบริษัทอินดีมค่ะ แล้วก็มีลูก ซึ่งเราอยู่เลี้ยงอยู่บ้าน เกิดความสนใจอยากทำแบบแม่ คืออยากเดินตามรอยแม่ อยากมีการอธิบายเรื่อง บริษัทก็เลยให้เข้ามาฝึกหัดเรื่องคุยดู ก็เลยได้ว่าเราก็ได้คู่มากับ2คนกับลูกสาวค่ะ เชิญลูกสาวค่ะ
ให้พูดเลย
แนะนำตัวสิคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิรภาจันโยชน์ อายุ9 ขวบค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มาคุยแบบแม่ใช่ไหมคะ งั้นหนูลองพูดแบบแม่ให้ท่านฟังสิคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิรภาจันโยชน์อายุ9 ขวบ วันนี้หนูจะมาพูดงานของแม่ค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่แม่ของหนูจะมาเจอธุรกิจอินดีมวันนี้จะมาแนะนำ ผู้บริหารของอินดีมค่ะ
ผู้บริหารชื่ออะไรคะ
คุณก้องอภรัง
อัครรัตน์นิติพล
อัครรัตน์นิติพล
ค่ะ เชิญค่ะ ต่อไปค่ะ
เป็นประธาน อินดีมเชี่ยวชาญด้าน การบริษัท ก่อนหน้านี้คุณก้องเป็นพิธีกรและเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน เป็นบริษัทอินดีมลุงกรุ๊ป เป็นรายการก้องสตอรี่ คุณก้องได้สัมภาษณ์นักธุรกิจ SME มากมายมากกว่า 2,000 คน คุณก้อง มองเห็นโอกาสว่า ถ้าได้เชิญเจ้าของแบรนด์ต่างๆมาเป็น partner บริษัทอินดีมทำให้ บริษัท SME และเจ้าของ แบรนด์ต่างไป ได้ขยายฐาน ลูกค้ามี จำหน่าย ยอดจำหน่ายจำนวนมาก คุณก้องมองเห็น แนวคิดเหล่านี้และได้ก่อสร้างบริษัทอินดีมเพื่อช่วยเหลือในการ ทำธุรกิจคุณก้องมีความรู้ความสามารถและได้รับความเชื่อมั่นและมีความเชื่อถือเชื่อมือเชื่อใจจาก นักธุรกิจ มากมาย คุณก้องมี connection ที่ดีคุณก้องจับมือกับผู้บริหารทั้ง 4 ท่านในการก่อตั้งบริษัทอินดีม
ค่ะ แม้แต่เด็กที่อยู่ร่วมกับเราด้วยก็ยังสนใจธุรกิจอินดีมเพื่อได้ช่วยเหลือคนครอบครัวนะคะว่าในครอบครัวเราได้อยู่สุขสบาย เราได้มีโอกาสในการทำงานของออนไลน์และบริษัทอินดีมซึ่งไม่จำกัดวัย ไม่จำกัด วัยว่าจะอายุมากแค่ไหนนะคะ ตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป จะไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือทำงานเสริมก็สามารถทำงานออนไลน์ได้และทุกคนก็สามารถอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ประเทศที่ใกล้เคียง ก็มีการรับสมัครตอนนี้ประเทศลาวก็มีมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้หุ้นเราได้หมดก่อนเวลาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้มีป๊อปคอยเข้ามา เพื่อบริหารป๊อปคอยและบริษัทของอินดีม ก็ที่มีอาหารเสริมเข้ามาก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ จากโควิดเหมือนเราและลูกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ